สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ตื่นเช้ามา เอ้ย snow ลงเต็มเลย อากาศหนาวก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง หลายคักตื่นเช้ามาก็เป็น ลักษณะนี้แล้ว มันเกาะเวลามันเกาะนำต้นไม้มันงามงามดอก เสียงย่างนำ ตกหมดคืนน่ะเบิ่งทรงน่ะโอ้ยส่ำพอนอนหลับดีปานหยัง เวลาตื่นขึ้นมาเห็นจั่งซี้มันก็งามงามดอกพี่น้องเอ้ย งามแต่หนาวเด้อ นี่แล้วถ้า หิมะมันลงมันก็สิ มันลงหลายมันก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้ กองลงมาเพราะว่ามันหนัก อากาศสิก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะตอนนี้ก็ได้ งาม ขาวงามงามอีหลี เวลามันตกลงมามันงาม แต่หนาวอุ้ย หิมะแรกของปีพี่น้องเอ้ย หิมะแรกของปี ต้นไม้ก็สิปกคลุมไปด้วย snow โอเคนะจ๊ะพี่น้องแค่นี้ละจ้ะ หนาวอู้ไม่ไหว